โรงเรียนนานาชาติไนท์บริดจ์เฮาส์นนทบุรี จัดพิธีเปิดตัวอย่างเป็นทางการชูคอนเซปต์โรงเรียนนานาชาติ สาม ภาษาที่ทุกคนเข้าถึงได้ เพื่อเติมเต็มช่องว่างของการศึกษาในปัจจุบันพร้อมมุ่งเน้นการพัฒนาทักษะที่จำเป็นสำหรับศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ไนท์บริดจ์เฮาส์อินเตอร์เนชั่นแนลสคูลนนทบุรีเป็นโรงเรียนนานาชาติ สาม ภาษาอังกฤษ จีนไทย โดยใช้หลักสูตร Cambridge ผสานกับสิงคโปร์ Math โดยเฉพาะหลักสูตร Cambridge เป็นหลักสูตรสากลที่ได้รับการยอมรับมายาวนานในหลายประเทศ ไม่ว่าจะเป็นสหรัฐอเมริกา นิวซีแลนด์ หรือประเทศในยุโรป เป็นหลักสูตรที่ใช้สำหรับการเข้าศึกษาต่อในมหาวิทยาลัยระดับท็อปของโลก อย่าง Ivy League Cambridge หรือมหาวิทยาลัยชั้นนำในอเมริกาและอังกฤษ ภายในงานค่ะได้รับเกียรติจากพณท่านพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ประธานองคมนตรีเป็นประธานในพิธีเปิดโรงเรียน รวมด้วยแขกผู้มีเกียรติอาทินายเกียรติศักดิ์ตรงศิริผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรี ดรสุนงนาถสูตบุตร และดรทนายสูตบุตร ผู้ร่วมก่อตั้งโรงเรียน รองศาสตราจารย์ดรพิชวดีกิตติปัญญางาม ผู้แทนรับใบอนุญาตโรงเรียน กิจกรรมในงานค่ะมีการแสดงโชว์จากเด็กนักเรียนทำหน้าที่เป็นพิธีกรดำเนินรายการ สาม ภาษา ไทยอังกฤษและจีน และยังได้ร่วมกันขับร้องเพลงประจำโรงเรียนที่แต่งขึ้นเอง ซึ่งเป็นการแสดงออกถึงการเรียนรู้ผ่านประสบการณ์จริง รวมถึงการเยี่ยมชมโรงเรียนอีกด้วยในอนาคตไนท์บริดจ์เฮาส์อินเตอร์เนชั่นแนลสคูลกรุ๊ปมีแผนระยะยาวในการมุ่งมั่นขยายการศึกษาคุณภาพสูงสู่พื้นที่อื่นๆ หากมีโรงเรียนไทยหรือสถานที่ใดที่เหมาะสมต่อการพัฒนาในรูปแบบที่เข้าถึงได้ และมีคุณภาพทางผู้บริหารพร้อมพิจารณา และพร้อมจะเข้าไปร่วมสร้างโอกาสทางการศึกษาโรงเรียนนานาชาติไนท์บริดจ์เฮาส์นนทบุรีตั้งอยู่ข้างโรงเรียนพิชยศึกษา และมีการแบ่งพื้นที่อย่างเป็นสัดส่วนระหว่างโรงเรียนพิชยศึกษา และโรงเรียนนานาชาติไนท์บริดจ์เฮาส์นนทบุรี ตามระเบียบของกระทรวงศึกษาธิการ เปิดรับนักเรียนตั้งแต่เยียหนึ่งถึงเยียแปดอายุ ห้า ปีขึ้นไป และในอนาคตเตรียมจะเปิดชั้นเยียเก้าถึงเยียสิบสาม ในปีต่อๆไป โดยมีทีม Advisory Board ที่จบมาจากมหาวิทยาลัยชั้นนำระดับโลกเช่นออกฟอร์ดและ Cambridge เป็นต้นค่ะ
ครับวันนี้ก็ขอขอบคุณสื่อมวลชนท่านนะครับที่ให้เวลากับเราในการเปิดตัวโรงเรียนนานาชาติ KBH Knightsbridge International School นนทบุรี ก็เป็นปีแรกที่เราเริ่มเปิดนะครับ ก็หวังว่าจะเป็นแหล่งสำคัญที่เราจะสร้างพลเมืองที่ดีให้กับประเทศ ซึ่งมีความสามารถในด้านวิชาการและมีคุณธรรมเอ่อแล้วก็ แข็งที่แข็งทางวัฒนธรรมไทยด้วยนะครับ ถ้าเรามีโรงเรียนที่ เอ่อ อยู่ติดกับพิทยาศึกษาซึ่งเป็นโรงเรียนไทยซึ่งตั้งมาแล้ว กว่า สามสิบ ปีหรือ สามสิบเจ็ด ปี เพราะฉะนั้นเราก็เชื่อว่าที่มีอยู่ใกล้กันอย่างนี้เนี่ยมันจะได้มีการแลกเปลี่ยน เอ่อวัฒนธรรมแลกเปลี่ยนความรู้แลกเปลี่ยนวิธีการเรียนการสอนหรือการผลิต เอ่อ พลเมืองหรือผลิต ประชากรให้กับบ้านเมือง ทางฝ่าย KBH ก็คงจะได้เรียนทางวัฒนธรรมไทยจาก โรงเรียนวิทยาศึกษา ส่วนวิทยาศาสตร์ก็จะได้บรรยากาศของความเป็นนานาชาติจาก KBH ซึ่งมันเป็นเรื่องของ win-win situation ของทางสองโรงเรียนนะครับก็หวังว่า เราจะได้ได้พัฒนาก้าวหน้าต่อไป เป็นแหล่งสำคัญในการผลิต เรียกว่าคนเก่งดีมีคุณธรรมให้กับสังคมครับเออ คือสมัยนี้เนี่ยความเทคความที่เทคโนโลยีมันก้าวหน้าไปมากเนี่ยนะฮะ เด็กจะได้รับความรู้จาก เรื่องวัฒนธรรมเยอะมาก เพราะฉะนั้นเอ่อเราก็มองว่าให้รู้อย่างเดียวนี่ไม่พอใช่ไหม มันต้องให้รู้จักทำเป็นด้วย เพราะฉะนั้นของเราเนี่ย KBH ก็เลยเน้นในเรื่องของการที่จะให้ทำเอง สามารถที่แก้ปัญหาได้ สามารถที่จะพัฒนาเอ่อให้ก้าวหน้าสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆขึ้นมาได้ อย่างนี้ก็เป็นแหล่งที่เป็นสิ่งที่ จะเป็น จะเป็นในอนาคตในปัจจุบันและในอนาคตในอนาคตต่อๆไปด้วย
ในการนำหลักสูตร Cambridge กับสิงคโปร์มารวมกันเนี่ยค่ะ เด็กจะได้อะไรยังไงบ้างคะสำหรับ การใช้หลักสูตรนี้
Oh, so uh, Kevin, um, because we picked to use uh, Cambridge curriculum together with uh, Singapore math and and Mandarin, uh, what do you expect as an outcome of the students for the future skills?
This is a very big question, right? And I think I will answer it in three different parts. So the first is, why do we pick Cambridge curriculum from the U K? Uh, second, maybe let's talk about why we believe a trilingual education together with Chinese is very important in Thailand. And lastly, how are we going to develop children to become, you know, global citizens that punch above their weight? Uh, let me start with Cambridge first.
โอเคอ่าเขาบอกว่าอันนี้เป็นคำถามที่ค่อนข้างกว้างมากนะคะอ่าเขาจะขอตอบอ่าทีละข้อนะคะ
The Cambridge curriculum is the world's most widely accepted high school qualification. All Commonwealth countries accept Cambridge.
Singapore, U K, Australia, New Zealand, Canada. Cambridge qualifications are also well accepted by all Thai universities, including universities from the U S as well as from China. The top twenty universities in the world accept Cambridge A-levels.
โอเค Cambridge ถือว่าเป็นหลักสูตรที่ได้รับความยอมรับอย่างแพร่หลายมานานมากแล้วในในโลกแห่งการศึกษานะคะไม่ว่าจะเป็นในประเทศที่พัฒนาแล้วหลาย ๆ ประเทศ เช่นประเทศนิวซีแลนด์ประเทศอเมริกา ซึ่งซึ่งอาจจะไม่ใช้หลักสูตร Cambridge ก็เป็นเป็นประเทศที่ยอมรับหลักสูตรของเรา แล้วก็รับเข้าระดับมหาวิทยาลัยได้ค่ะ
Having Cambridge qualifications opens up the world of higher education opportunities for our students. They can go anywhere, study anywhere to pursue education and career opportunities and succeed.
ก็ Cambridge หลักสูตร Cambridge เนี่ยสามารถเปิดประตูสู่โอกาสให้น้องๆทุกคนสู่โลกกว้างได้ไม่ใช่แค่อยู่ในในประเทศไทยนะคะเพราะว่าการที่เด็กมีโอกาสมากขึ้นไปสู่โลกภายนอกเนี่ยเขาก็จะมีโอกาสที่จะเติบโตได้กว้างขึ้นไม่ว่าจะเป็นประเทศอเมริกายุโรปหรือว่าอังกฤษหรือว่าจะเป็นฝั่งเอเชียก็ตามที่ไม่ได้ใช้ภาษาไทย
So why is an effective trilingual education important? Well, if you consider the world population, less than one percent of the world speaks Thai language. But if we teach them effective English and effective Chinese, all of a sudden, Thai students are able to communicate not just with one percent of the world population, but with more than forty percent. That's going to open up a world of higher education and career opportunities.
เขาบอกว่าปกติภาษาไทยอะค่ะมีคนน้อยกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ของโลกพูดนะคะแต่ถ้าเกิดน้องๆเนี่ยพูดได้ทั้งภาษาอังกฤษภาษาจีนด้วยเนี่ยก็จะสามารถเปิดประตูสู่โอกาสทั้งในเรื่องของการศึกษาและมหาวิทยาลัยหรือการเข้าสู่ตลาดแรงงานที่อยู่ทั้งทั่วโลกได้ค่ะเพราะว่ามากกว่า สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ของโลกนี้ใช้ทั้งภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาจีน
And Chinese is an important language because China very well could be the world's next superpower alongside the U S. They are leading economically, technologically, even military-wise. So again, it is to open up opportunities. But over here, we make sure that Chinese is taught at a high level.
And we go very deep. The main reason is because in the future, in our children's future, the top universities, yes, that will be Cambridge, Oxford from the U K, there'll be Harvard, M I T from the U S. But we also believe that Chinese universities will be very, very good and high ranked. And we want to make sure that our students have the ability to study at the top universities in China if they should choose to.
โอเค ภาษาจีนเป็นภาษาที่สำคัญในวันนี้แน่นอนที่ confirm ได้เพราะว่า China หรือประเทศจีนจะเป็นอีกมหาอำนาจหนึ่งเทียบเท่ากับอเมริกานะคะ เพราะฉะนั้นเราอยากจะสร้างโรงเรียนที่ทำให้เด็กๆ ไม่ว่าจะอยากเลือกไปมหาลัย top ของอังกฤษ อเมริกา Ivy League Oxford Cambridge สแตนฟอร์ด เอ็ม ไอ ที เด็กก็จะสามารถไป top ของจีนได้ เพราะว่าในอนาคตอีก สิบ ปีข้างหน้า เขาเชื่อว่ามหาลัยของจีนไม่ว่าจะเป็นปักกิ่ง University หรือว่าชิงหัวจะขึ้นมาระดับ top สิบ ของโลกแน่นอนทำให้เด็กเนี่ยสามารถมีทางเลือกมากขึ้นในชีวิต In a very short period of time, how did you actually get very good feedback and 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 good impression of the parents to actually gain so many students to to register with us in a very short period of time? What, how do you do it? And and how how do you feel? And um, how what would you tell to the parents who trust us?
I believe that education is about trust, legitimacy. That's very, very important. I think we are able to demonstrate to parents that we indeed understand education very, very deeply, and that we are first and foremost parents and teachers first. And we understand that choosing a school is one of the biggest decisions that parents will make for their children. I think that first and foremost, we understand education at a very deep level, and we are parents and teachers as well. So we understand the decision and the thought process that they go through when they are choosing a school.
โอเคเอ่อเขาเนื่องจากว่าเขาเนี่ยเป็นทั้งครูแล้วก็เป็นทั้งผู้ปกครองด้วย เพราะว่าเขาก็มีลูก เพราะฉะนั้นเขารู้สึกว่าเขาเข้าใจในบทบาททั้งสิ่งที่คุณครูต้องการ สิ่งที่ผู้ปกครองต้องการ และสิ่งที่เด็กต้องการทำให้เขาสามารถสร้างโรงเรียนที่ตอบโจทย์ความต้องการของแต่ละบทบาทของผู้ปกครองครูแล้วก็นักเรียนได้อย่างดี Uh, for John, um, because we have known that for the uh, Knightsbridge House in Singapore, uh, your students has um, achieved high score of the mid-year uh, G C S E level um, continually uh, for two years. Uh, this result has reflect the D N A of the Knightsbridge House schools. Uh, in your opinion, um, how this um, how how do you do it, and um, how do you think to keep this thing going on in the future?
Uh, we in Singapore we do um, we do a few different things from other international schools, uh, which I believe that we're doing in Thailand as well. Which is one, we're doing um, more academic days than the other schools. We're doing longer academic days, so we're doing more hours than normal international schools.
อ่าเขาบอกว่าอืมที่สิงคโปร์อะค่ะเขาเนี่ยทำสิ่งที่แตกต่างจากโรงเรียนอินเตอร์ทั่วไปในสิงคโปร์นั่นก็คือหนึ่งอืมจำนวนวันเรียนของเขามากกว่าจำนวนวันเรียนของโรงเรียนอื่นสองเวลาเรียนของเขาในช่วงชั่วโมงเรียนมีเยอะกว่าโรงเรียนอื่นนั่นหมายความว่าครูเขาก็จะทำงานหนักกว่าโรงเรียนอื่นแต่เพื่อให้อืมเด็กๆได้อะไรที่เยอะกว่าในในระยะคือต้องไม่ใช่ระยะเวลาที่เยอะกว่าคือต้องบอกว่าระยะที่เยอะกว่าเนี่ยแต่content เท่ากันเนี่ยเด็กจะได้ทำอะไรที่เยอะกว่าเพราะฉะนั้นเด็กก็จะมี experience อะไรที่เยอะกว่าโรงเรียนอื่นก็ได้เรียนรู้เยอะกว่าโอเค
And then um, we, from year four, we have specialist teachers for the, the students. So we have a maths teacher teaching maths from year four upward, um, whereas in other international schools, they have generalist teachers usually teaching in the junior grades.
อ๋อ
Um, just an example, specialist maths, specialist English, specialist
โอเค
science.
อ่าก็อืมในโรงเรียนเขาค่ะปกติเนี่ยครูครูทั่วไปในระดับประถมเนี่ยจะสอนทุกวิชาหรือสอนหลายวิชาในหนึ่งคนแต่ว่าอืมของเขาเนี่ยตั้งแต่ประถมสี่เขาจะเริ่มที่จะให้มี specialist คือครูเฉพาะทางครูเลขก็สอนเลขอย่างเดียวเพราะว่าจะทำให้เข้าใจเด็กได้เยอะกว่าและ specialist กว่าซึ่งปกติการ specialist ตรงเนี้ยมีครู specialist เนี่ยมันจะเริ่มแค่มัธยมแต่เราเริ่มตั้งแต่ประถมสี่
And some other stuff, but that'll be boring. I think I think that's probably enough.
นะ เขาบอกประมาณนี้ก่อน โอเค uh, from the past success in Singapore and in Thailand uh, เออมีเป้าหมายอย่างไรในการ What is your goal in um, improving the affordable international school platform across Asia?
Um, we we would like to grow as many schools as possible across Asia. Where we believe that there are not enough schools doing affordable quality education. It's quite tough to do because you have to have high academic standards and you have to really care, but we're gonna do as many as we can, and I'm gonna do that for as long as I can. I think it's the best thing for everybody.
โอเคเขาบอกว่าเขาอยากจะเปิดให้ได้มากที่สุด เพราะว่ามันมันเราขาดแคลนโรงเรียนนานาชาติที่ทำคุณภาพได้ดีในราคาที่ย่อมเยาและเข้าถึงได้มากๆในทั้งทั้ง region เลยทั้งทั้งภูมิภาคเลย แต่ว่ามันไม่ง่ายในการที่จะทำราคาย่อมเยาและได้คุณภาพสูงด้วย มันไม่ง่ายแต่เขาคิดว่าเขาก็จะทำไปตลอดจนวันที่เขาตาย